มาค่ะทุกคน มาเก็บเห็ดนำยายเจิมค่ะ ป่าอันหม่องนี้เพิ่นคือสิบ่ตัดดอกค่ะ เพราะว่าต้นสนอันนี้มันเป็นต้นสนใหญ่อยู่ซั่นเด้ เพิ่นคือสิบ่ตัดดอก ยายเจิมก็ได้เก็บเห็ดมันปูอยู่ดอกค่ะ โอ้ ทุกคน ข้างหลังเหลืองเออเฮอเลยค่ะ มาเก็บนำยายเจิม เหลืองเออเฮอเห็ดอะไร เหลืองเออเฮอก็เห็ดมันปูไงคะ นั่นค่ะ เห็ดมันปู อยากถ่ายเก็บเห็ดให้ทุกคนเบิ่งก็นั่งยองๆ บ่ได้เนาะค่ะ เนี่ยค่ะทุกคน เห็นไหม โอ้ย กลับกล้องดอกค่ะทุกคน บ่คือดอก เพราะยายเจิมนั่งยองๆ บ่ได้ อ๋อ บอกขึ้นจักหน่อยก่อนได้เห็นหน้ายายเจิม เสียงรถไฟ ธรรมชาติอีหลี มาเก็บเห็ดเงียบสงบ แต่ได้ยินเสียงรถไฟ คิดฮอดบ้านเลยค่ะ ก็ได้ยินเสียงนกจิบๆ จับๆ มาแล้วค่ะทุกคน มาค่ะ มาเก็บนำยายเจิม นี่ละมื้อนี้ เก็บเห็ดค่ะ เห็ดมันปู มีน้อยๆ อยู่ ทุกคน จะแม่นงามเห็ดอันนี้ มันเกิดอยู่ตะขอนไม้นะคะ สวยจังเลยทุกคน เป็นชั้นเป็นชั้นเลยค่ะ เห็ดค่ะ เห็ด กินไม่ได้นะคะ แต่สวยดีค่ะ อยู่กับต้นไม้ค่ะ เห็นบ่ อุ๊ย เกิดตั้งเทิงพี้พร้อมก็เอาทุกคนเบิ่ง พุ้นน่ะ เออ โอ้ ต้นไม้อันนี้มันตายแล้ว แต่เพราะมันเกิดค่ะ แดดออกสลัวสลัวแล้วค่ะพุ้นน่ะ ไปหาต่อค่ะ สิได้อยู่ดอกเห็ดมันปูนั่นละ ไปหาเรื่อยๆ ป่าเงียบสงบดีแท้ เห็ดผึ้งหวานเขาก็ไม่ได้กินหรอกค่ะ ได้กินแต่เห็ดมันปูนี่แหละ พออีกแล้วค่ะทุกคน พอมีหย่อมไม่หย่อมนะเนี่ย เห็นไหมเนี่ย อยู่กับมอสเนี่ย เห็นไหม แหกออกเลยค่ะ อ่อนๆ อ้อๆ เลย อันนี้อ่อนเกินไป ไม่เอา อันนี้ล่ะ อันนี้แตกแล้วอะ แตกแล้วเอาไว้นี้แหละ ไม่ต้องเอาแล้วค่ะ มาพ่นหมองนี้ล่ะค่ะ พ่นปลวกมดนี่ นี่ค่ะ ก็จะมีไหมวันนี้ โอ้ก็มีเหมือนเดิมค่ะ พูนค่ะ ยังมีเหลืองเออเฮออยู่ค่ะ ไปเก็บเลยค่ะ เห็ดมันปู และแล้ว ก็เจอแจ็คพอตแตกค่ะทุกคน มาเบิ่งอันนี้เหลืองเออเฮอเลยค่ะ เห็นไหมคะ มาค่ะมาเก็บนำกันเลยค่ะ แจ็คพอตแตกแล้วค่ะ เห็ดมันปู นี่ตัวเขาป่าก็ได้พาทุกคน เว้าหัวนัวหัวม่วนสนุกสนานไปตัว มาเก็บนำยายเจิมเลยค่ะ มีให้เก็บก็เก็บไปจั่งซี้ล่ะเห็ด มีหน่อยมีหลายก็เก็บไปโลด เนาะค่ะเนาะฤดูการเก็บเห็ดเราก็ต้องเก็บเห็ดนี่ล่ะ เว้าไปแน่บ่เว้าแน่ เอาเบิ่งไปแล้วกันบ่ต้องเว้า แบตเตอรี่เบิดค่ะทุกคน เอาเก็บแค่นี้แล้วค่อยมาเก็บใหม่อีกค่ะ เดี๋ยวกลับบ้านก่อน แล้วมื้อหน้าค่อยมาเก็บอีกเนาะค่ะ แบตเตอรี่มันหมดพาทุกคนกลับบ้านดีกว่า เอาเท่านี้พอวันนี้ ไปค่ะทุกคนกลับบ้าน เก็บเห็ดมันปูยังบ่แล้วดอกค่ะเดี๋ยวค่อยมาเก็บอีกใหม่แบตเตอรี่มันเบิดค่ะ ไปนั่งคุยกันอยู่บ้านเนาะค่ะ เห็ดค่ะ ภูมิใจที่ได้เก็บเห็ดค่ะ เก็บเห็ดสองป่าได้มื้อนี้ ไปค่ะกลับบ้าน ความสุขนำกันนะคะ สนุกสนานไปด้วยกันนะคะยายเจิ้มวันนี้ก็ได้มาเก็บเห็ด พาทุกคนมาเก็บเห็ด เจ้าป่าเจ้าเขาก็ได้ให้ยายเจิ้มได้เห็ดค่ะ นี่นะคะทุกคนตัดขาแล้วเรียบร้อยได้มา แต่ยังไม่หมดในป่ายังมีอยู่ค่ะ แต่เห็ดอันนี้บ่รู้ว่าจะได้ไปเก็บอีกบ่ เห็ด ดำที่เพิ่นเอิ้น เห็ดมันปูดำเห็ดคันตะเลนดำบ่ อันนั้นก็เห็ดมันปูค่ะ อันดอกเดียวเนี่ยคือเห็ดผึ้งขาลายหัวส้มค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนยายเจิมชนบทสวีเดน แต่พาทุกคนไปเก็บเห็ดเนาะค่ะ เห็นบ่เห็ด อันนี้คือตะปูตะปีตาหักแท้เบิ่งค่ะทุกคน เห็ดผึ้งขาลายหัวส้มนี่แหม่ <laughs> ทุกคนเบิ่งดูอ้าวเบิ่งดู คืออะไรนี่ค่ะทุกคนเบิ่งเอา คืออะไรเนี่ย ก็คือเห็ดไง ก็เห็ดไงมันหัวสีส้มๆ เห็ดผึ้งขาลายอ่ะ มันอ่อนๆอ้อยๆเห็นไหมเนี่ย น่ารักจังเลย อันนี้ก็เห็ด ดอกใหญ่ดอกยักษ์นี่ นี่แหละค่ะทุกคน เห็ดอันนี้ มีสามอย่างใช่ไหม ทุกคนชอบเอาดอก ชอบอันไหน <laughs> ยายเจิมกับป้าทุกคนเห็ดไปนะเอาชอบไหนเลือกเอานะคะ ชอบแบบไหนค่ะมีสามชนิดค่ะเห็ด ค่ะทุกคนยายเจิมเบานัวหัวมวนไปละค่ะ มานั่งทักทายสบายดีนำทุกคนอากาศก็มืดครึ้มค่ะมื้อนี้ มืดครึ้มแล้วก็มีแดดออกหน่อยๆสลัวๆแล้วก็ตอนนี้ก็มืดค่ะเจิมก็ได้มานั่งหมองนี้ตัดขาเห็ดเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนก็เอาไว้นี้ล่ะ นั่นล่ะ แต่ว่าเพิ่นก็สิมาตัดไม้ก็บ่รู้ว่าจะได้ไปเก็บยามใดอีก เพราะว่าเพิ่นมาตัดแล้วค่อยไปเก็บมาละค่ะทุกคน อันใดถ้าเขามาตัดเราจะไปเก็บเห็ดบ่ได้อันตรายค่ะ แต่ว่าเดือนหน้าก็จะเป็นใน เดือนนี้ล่ะค่ะเริ่มเดือนนี้แล้วมันเป็นฤดูใบมาล่าสัตว์นะ มันก็จะ ไม่ค่อยได้ไปเก็บเห็ดแล้วล่ะ แต่ว่าพระเอกก็คอยเฝ้าคอยมองอยู่ถ้ายายเจิ้มเข้าป่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนนั่นแหละยายเจิ้มก็ไปเก็บเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะทุกคน ไปเก็บจนว่าไอ้กลับเมืองไทยเฮาพุ่นล่ะค่ะ เนาะเขาว่ามาเก็บเห็ดเนาะค่ะ <laughs> ดอกใหญ่ดอกงามมึงดูดอกต้มหนายายเจิมเลยบุญล่ะ เฮ้ย นี่ล่ะยายเจิมก็ไปเก็บก็ย้านแมงย้านอีหยังนั่นล่ะค่ะทุกคน เจ็บก็เบิ่งนั่นล่ะฉีดยาไปหยังก็ย้านคือเก่าแมงเห็บนั่นน่ะแมงลูกเห็บในป่าน่ะถ้ากัดแล้วมันจะเป็นอันตรายต่อร่างกายค่ะทุกคนยายเจิมก็ยิ่งร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงก็ไม่อยากให้แมลงอะไรกัดนะคะ เอาแค่นี้แหละมื้อนี้ก็พาทุกคนไปเก็บเห็ดม่วนค่ะ คลิปก็สิเอาลงไป2อันเพราะว่ามันยาวเพราะว่าไอ้ยายเจิมเฮ็ดคลิปยาวบ่ได้เพราะว่าอินเทอร์เน็ตยายเจิมอ่ะมันความแรงสูงค่ะอินเทอร์เน็ตความแรงสูงนะ ทำคลิป ยาวๆของเขาไม่ได้ต้องทำคลิปแบบ10กว่านาทีขึ้นไปนั่นแหละค่ะทุกคน เอา แค่นี้ล่ะยายเจิมก็ขอบคุณทุกคนที่เขามารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจยายเจิมกับพระเอกด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye. Hello hello. Mushroom Sweden Swamp Kantarell ฮันโยวัน พระเอก
De har inte sågat det.